อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงมีโอกาสได้มาล่องเรือที่ท่าน้ำสิงห์ชัย เมืองลำปางนครแห่งความสุข ซึ่งเป็นการริเริ่มของคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงของลำปาง เขากำลังสร้างสิ่งดีๆให้กับเมืองลำปาง บนแม่น้ำวังแห่งนี้ที่เคยยิ่งใหญ่ และเขากำลังจะสานต่อให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น มาทำความรู้จักกับผู้ที่ริเริ่มกันนะครับ
ครับผมปุ้ยครับผมเครือข่ายลำปางรักเมืองเก่าแล้วก็สมาคมท่องเที่ยวนะครับเรือลำนี้นะครับเกิดขึ้นจากการระดมทุนของภาคประชาชนสืบเนื่องจากว่าเรามีแผนพัฒนาแหล่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพนะครับแล้วก็เทศบาลเนี่ยเขาก็ได้ทำฝายพับได้ให้แม่น้ำวังขึ้นมาสวยงามแบบที่เห็นอยู่นะครับพวกเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่จะช่วยดึงคนเข้าจังหวัด กระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดสักหน่อยนึงนะครับก็มีการระดมความคิดกันเนาะแล้วก็มีการระดมทุนกันทั้ง ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว
อืม
เครือข่ายลำปางรักเมืองเก่าตัวแทนจากตำบลพิชัยของกองต้าด้วยนะครับไปถึงปงสนุกนะฮะแม่เมาะแล้วก็เสริมงามด้วยลักษณะการวิ่งนะครับเราจะสามารถรับได้หลายจุดเลยที่มีท่าขึ้นลงนะครับใต้สุดจะเป็นที่สวนสาธารณะพิรมทานเหนือสุดจะไปถึงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามครับหรือว่าศาลเจ้าแม่สุชาดาตรงนั้นนะครับ
อืม
ซ้ายขวาก็จะมีน้องๆเยาวชนที่มาฝึกอบรมเป็น คนเล่าเรื่องบนเรือนะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าประวัติเมื่อก่อนตรงนี้มีอะไรเป็นยังไงเนี่ยแล้วตรงนี้ปัจจุบันยังอยู่นะเช่น วัดเกาะวาลุการาม ที่มีท่าจอดเรือสำเภานะครับสะพานรัศดาหนึ่งร้อยเจ็ดปีนะเพิ่งเฉลิมฉลองไปก็จะมีคนเล่ารายละเอียดลึกๆให้ฟังนะครับทริปนี้จริงๆจุดแวะเนี่ยเยอะมากครับสองฝั่งครับแต่เราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเลือกสักสองจุดเพราะว่ามันจะใช้เวลารวมๆประมาณสองชั่วโมงเศษๆแต่ที่แนะนำที่หนึ่งคือกาดไผ่พิรมนะครับอยู่หลังวัดประตูป่องที่นั่นยังเป็นศูนย์รวมของสินค้าโอท็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของชาวบ้านทั้งสิบสามอำเภอมาวางไว้อยากให้ไปดูที่นั่นแล้วก็ช่วยอุดหนุนนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเราอันนึงก็คือเราอยากให้สองฝั่งแม่น้ำวังแล้วก็ทั้งจังหวัดนะครับมีส่วนร่วมในการ สร้างโครงการวัง River Cruise นี้ขึ้นมานะครับในทางด้านเศรษฐกิจก็ดีทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีนะครับ
ใครที่สนใจอยากจะมาจองเรือต้องติดต่อยังไงครับ
ไปที่เพจของวัง River Cruise นะครับหรือว่า ไลน์ แอด วัง River ครับภาษาอังกฤษนะฮะเรือของเราเนี่ยนะครับได้รับใบอนุญาต จากกรมเจ้าท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องตามกฎหมายมีประกันอุบัติเหตุอะไรทุกอย่างนะครับในอนาคตเราจะไปเชื่อมโยงกับเส้นทางเรือและรถม้าแล้วก็รถรางในการเที่ยวชมเมืองเก่าอีกด้วยนะครับก็จะมีโปรแกรมทัวร์ใหม่ๆขึ้นมาให้เป็นทางเลือกกับคนที่จะมาเยือนลำปางด้วยครับผม
ครับและนี่ก็คือ สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นจากคนรักเมืองเก่าและกำลังจะให้คนรุ่นใหม่และคนยุคต่อๆไปได้สานต่อความยิ่งใหญ่ของลำปางนครแห่งความสุขและแม่น้ำวังแห่งนี้โปรดติดตามและเชิญชวนมาท่องเที่ยวบนเรือลำนี้กันนะครับพี่น้องชาวลำปางและพี่น้องชาวไทยครับ
ชมนที
สวัสดีครับผมเป็นนักเล่าเรื่องนะครับชื่อว่าอาร์มนะครับแล้วก็มีวิวแล้วก็ขนมไทยนะครับเป็นนักศึกษาเพิ่งจบมัธยมศึกษาชั้นที่หกนะครับแล้วก็ส่วนผมแล้วก็อ่านักเล่าเรื่องวิวอ่าชื่อวิวเนี่ยครับก็จบที่วิทยาลัยศึกษาลำปางนะครับมีหน้าที่เป็นนักเล่าเรื่องนะครับระหว่างทางแล้วก็มีการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าด้วยครับส่วนนี้ก็สนุกมากครับแล้วก็ยินดีนะครับที่ได้มาทำแล้วก็มาได้มาร่วมงานกับเรือชมนทีนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลับไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมอุดมศักดิ์สัมมารงค์ครับบรรยากาศที่ดีมากครับในชีวิตเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยผมเคยไปมาทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่คิดมาตั้งนานว่า ลำปางเราเนี่ยน่าจะมีการท่องเที่ยวทางน้ำบ้างเหมือนอย่างที่หลายๆเมืองเขามีส่วนมากเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยผมจะชอบนั่งเรือตามแม่น้ำเนี่ยสวยงามมากแต่ของเรานี่ก็ถือว่าทิวทิวทัศน์ก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเราน่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดลำปางเนี่ย และที่สำคัญคือ มีสถานที่สวยงามและก็สำคัญสำคัญหลายแห่งนะอย่างที่ผมเราอยู่กันตอนนี้ก็คือ เป็นหลังวัดหลวงพ่อเกษมตรงข้ามก็เป็น วัดเจ้าแม่สุชาดานะฮะซึ่งเป็นวัดโบราณที่มีประวัติมาโบราณโบราณนะฮะ ครับว่าประทับใจครับ ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราลองมา ลองมานั่งเรือ ล่องแม่น้ำวังชมทิวทัศน์สองข้างแม่น้ำวังดูนะครับ
ครับผมไมตรีปานดิษฐ์นะครับเรือลำนี้จุคนได้ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด คน แล้วก็เรือลำนี้ก็เป็นเรือลำแรกนะครับ ซึ่งใช้ในการท่องเที่ยวของแม่น้ำวังนะครับ มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ในท้ายเรือก็มีความชำนาญในการบังคับเรือ แล้วนอกจากนั้นเราจะมีชูชีพนะครับไว้ป้องกันในเวลาเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามาเที่ยวลำปางนะครับ ก็อย่าลืมมาชมแม่น้ำวังโดยเรือลำนี้นะครับ ชื่อเรือชมนทีนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ รับรองคุ้มค่าและไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศของการ ล่องเรือชมนที ชมความงามสองฝั่งของแม่น้ำวังอยากให้ทุกท่านได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แบบที่ลุงแดงได้มีความสุขกับน้องๆและทีมงานเรือชมนทีมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางและพี่น้องชาวไทยครับ
ว่าหัวใจ ดวงนี้ไม่เคยหมดไฟ